ชิ้นส่วนพิเศษก็คือเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่เราพบเจอหรือเราได้เก็บมาพอเราเอามารวมกันจนกลายเป็นชิ้นพิเศษก็เลยชื่อว่าชิ้นส่วนพิเศษ จุดเริ่มต้นของชิ้นส่วนพิเศษจริงๆมีกันสองคนค่ะพิมพ์แล้วก็เหมียวก็คือพวกเราเหมือนกับทำงานศิลปะกันมาพอเรามาเจอตัวของพลาสติกอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเอามาแปรรูปได้เป็นของแบบสนุกมากมายเลยมันก็เลยเริ่มแบบมีความจริงจังมากขึ้นว่าโอเคงั้นเราจะเริ่มทำชิ้นส่วนพิเศษอันเนี้ยให้มันจริงจังยั่งยืน เอกลักษณ์ความโดดเด่นของชิ้นส่วนพิเศษคือความคิดสร้างสรรค์ทุกอย่างที่เราจับมาทำอ่ะมันเป็นของที่ทุกคนเห็นได้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันหรือว่าแม้กระทั่งบางครั้งก็อาจจะทิ้งมันไปแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพวกเราชอบเอาความคิดสร้างสรรค์อะไปใส่มันเพื่อให้มันมีมูลค่าเพิ่มให้มันสนุกมากขึ้นหรือว่าให้มันมีประโยชน์ต่อไปได้อีก วัสดุหลักๆเลยในตอนนี้ก็จะเป็นขยะพลาสติกค่ะที่เป็นพลาสติกเบอร์สองกับพลาสติกเบอร์สี่ซึ่งมันก็จะได้จากพวกแบบแกลลอนนมฝาน้ำหรือว่าเป็นพวกแบบขวดน้ำยาซักผ้าขวดน้ำยาล้างจานแชมพูในส่วนของเบอร์สี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถุงพลาสติกก็ฝาน้ำที่สตูดิโอได้มาค่ะส่วนใหญ่ก็เพื่อนบ้านในทรงวาดหรือว่าเพื่อนบ้านที่เปิดร้านค้าร้านกาแฟแล้วก็เพื่อนๆพวกเราเองพอรู้ว่าพวกเราทำสิ่งนี้ทุกคนก็เริ่มค่อยๆแบบแยกเก็บไว้ให้ ถ้าเป็นสินค้าของชิ้นส่วนพิเศษอะค่ะมันก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเหมือนเรามีทั้งผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตให้คนอื่นถ้าผลิตภัณฑ์ของตัวเองมันก็จะมีหลากหลายมีทั้งพวงกุญแจสมุดถาดรองป้ายอะไรต่างๆเหมือนเราจะมีป้ายบอก product ชิ้นนี้ได้ย่อยฝาไปกี่ชิ้นถ้าพวงกุญแจหนึ่งชิ้นก็จะประมาณเจ็ดฝาหรือสมุดหนึ่งเล่มประมาณแบบสิบแปดฝาหรือว่าถ้าเป็นแบบสินค้าที่ทำให้คนอื่นมันก็จะมีแบบเหรียญวิ่งมาราธอนที่หนึ่งเหรียญอาจจะใช้สิบสองฝาเพิ่งเริ่ม track เมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมาเราก็จะลองแบบว่าทุกครั้งที่ออก product เราก็จะ track เอาไว้ว่าเราใช้ฝากี่ฝาใช้แกลลอนกี่อันล่าสุดประมาณแบบที่รวบรวมได้ก็ประมาณ สี่แสนกว่าฝาที่เราแบบว่าย่อยแล้วก็แปรรูปไป พวกเราไม่ค่อยเก่งเรื่องการตลาดแต่ว่า สองสาม ปีที่พยายามแบบว่าทำ process ตรงนี้ให้มันชัดเจนอะแล้วเราอาจจะมีการเล่าเรื่องทุกครั้งเราจะเริ่มแบบเฮ้ยต้องลง story ทุกวันต้องลงอันนี้เพื่อเล่าอันนี้นะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เล่าก็ไม่มีใครรู้แล้วมันก็เลยเหมือนเป็นการทำการตลาดคร่าวๆไปด้วย อย่างที่บอกว่าความคึกคักตอนนี้แบบรู้สึกว่าทุกคนสนใจมากๆ ถ้าเทียบกับเมื่อประมาณแบบหกปีที่แล้วที่พวกเราเริ่มทำแล้วต้องอธิบายค่อนข้างเยอะว่าเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะ พอประมาณ สองสาม ปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนให้ความสนใจจริงๆ มันก็เลยทำให้ตลาดของสินค้าแบบว่ากรีนอะมันเยอะมากๆ ก็ถ้าในอนาคตคิดว่าสตูดิโอชิ้นส่วนพิเศษอาจจะเหมือนของไลฟ์สไตล์ที่เราทำอยู่อะเราก็อาจจะทำ product line เพิ่มขึ้น แต่ว่าเราอาจจะแหลมไปทางงานศิลปะมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของพวกเราอะคือความตั้งใจคืออยากทำงานศิลปะ สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่าง พิมเชื่อในการลงมือทำมากๆ ทุกอย่างมันต้องลองทำเองถึงจะรู้ จะดูวิดีโอจะดูอะไรหรือใครเล่าให้ฟังอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกเท่ากับเราสัมผัสมันเองอะค่ะ